ดังไปไหมเอ่ยไม่ดังเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Father The Truth ความจริงของคุณพ่อ จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่า คุณพ่อซ่อนความลับอะไรไว้จากเรากันนะเราอยู่ในห้องนอนลุกขึ้นมาเสียงลุกแปลกๆวะ กดอะไรอ่ะ อู้ หมุนได้รุนแรงมาก แม่ ลูกจ๋าเดี๋ยวคุณพ่อกับแม่จะออกไปข้างนอกคืนนี้นะ มีอาหารอยู่ในห้องครัวแล้วก็ทีวีซ่อมเสร็จแล้วนะ อย่าอยู่ดึกมากนะ จากคุณพ่อขอให้ปลอดภัยนะกด อันนี้เหรอ มันเป็นปุ่มที่แปลก เอาไป room key obtain room เป็นห้องที่โล่งมาก วับ เท่ <laughs> ดีวะอู้ อะไรน่ะ บ้านฉันมีรอยนิ้วมือ ก็คือตัวเรา <laughs> ลืมหรือเปล่าว่าเราเคยเล่นของเล่นเอาไว้ แล้วมือมันเลอะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร แบบสมมุติ เราไปกดขี้ดินห้องพ่อกับแม่นะฉันไม่อยากจะเข้าไปข้างใน อันนี้คือ ฉันไม่อยากออกไปข้างนอกอันนี้คือประตูหน้าบ้านเนาะ โอ้ โอ้ ทำไมตู้นี้มันแปลกๆ ทำอะไรไม่ได้เนาะโอเคมีอะไรหยิบไหมไม่มี อ๋อประตูนี่ประกาศแทะ แต่กะเอาแบบบ้านที่แปลกดีนะ กระแทกหน้ากูทุกประตูเลยอะ What the fuck พระเจ้ากลิ่นมันเหมือนกับเนื้อเน่าเลย <laughs> acting กูก็เกินไป แล้วมันคือก้อนอะไรอะไส้กรอกเหรอ คือจะให้แทนว่าอันนี้คือเนื้อคนแต่มันดูเหมือนไส้กรอก โอ้โอ้โอ้กูกดเล่นนะกดได้เฉยเลย พ่อมึงทำอะไรกับศพเนี่ย ฝ่ามือแบบคิดดีไม่ได้เลย อย่างวะน่ะหนูลูกกระโดดสิ กุญแจฉันอาจจะใช้ไม่ได้นะ ใช้ที่ไหนล่ะ ใช้ที่ไหนล่ะ เสียงผู้หญิงร้อง มันเหมือนมาจาก มาจากโรงรถเลย กูยังสำรวจไม่ทั่วบ้านเลยโรงรถอยู่ไหนวะ ในโรงรถวะ อันนี้ห้องครัว เปิดไม่ได้เนาะ ตู้เย็น ก็เปิดไม่ได้ ห้อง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  แล้วกาลาดอยู่ไหนวะ กาลาดลงรถกูอยู่ไหนเนี่ย ลงรถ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  อ้าว นี่คือทางไปลงรถมึง อีหยังวะ บ้านเฮียอะไร create ให้เป็น สร้างให้ลงรถมันแบบนี้เนี่ยมึงต้องมุดไปลงรถหรือยังไงคุณพ่อไม่ให้ไปเราไม่อยากจะออกจากบ้านไม่อยากเดินอ้อมบ้านว่างั้น ก็มุดท่อแม่งเลยอย่างเงี้ยเหรอ เอ้า เอ้า สวัสดีค่ะ ฮัลโหล คุณแม่ เสียงเราร้องคือน่ากลัว กูนี่กดปุ่มไปเรื่อยเลย จะห้ามเข้า ครับ ห้ามเข้าแต่กูก็เข้า อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้กดไปงั้นแหละ ฉันได้ยินเสียงอะไรคลิกมาจากห้องใต้ดิน ห้ามเข้ากูก็จะเข้ามึงจะทำไมขนาดนี้แหละ เสียงเราร้องเมื่อกี้คือน่ากลัวมาก วัม โอ้ my god นี่ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย อ้าว ใต้ดินไงอีโด มึงลืมแล้วหรือไง ไม่มีอะไร เอาไว้ซ่อน กูเอาไว้ซ่อนแน่ๆตู้ขนาดเนี้ย ดูสิมีขวานมีอุปกรณ์ 911ฉันต้องการความช่วยเหลือค่ะฮัลโหลฮัลโหลโอ้ เขากลับมาแล้วฉันต้องรีบซ่อน ซ่อน ซ่อนกูยังไม่ได้สำรวจเลยไอ้เหี้ย เอาเฮ้ยทำไมมันเอียงล่ะจอกูแปลกเหรอ ฉันว่าฉันทำจอบั๊กนะหรือนี่คือความ โอ้ เฮ้ ใครพูดกลัวจอกูค้างอะไรไม่ได้ อะไรล่ะปล่อยกูออกมึงเป็นอะไร โคตร make sense เลยว่ะ เปิดทุกตู้ยกเว้นตู้ตรงกลาง ที่กูซ่อนอยู่ อยู่นิ่งๆสิคะพี่ เงียบๆ เสียงมันไม่ยอมหยุดเลยตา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 ยผู้หญิงคนนั้น มันทำให้ฉันเธอจะต้องตาย เด็กรู้ เขามีชีวิตอยู่ไม่ได้เขาจะต้องตายเขาคือใครเขาคือพ่อมึงเงียบๆดิ ไปไหนอ่ะทำอะไรอ่ะ โอ้ my god โอ้โหคุณพ่อเราฆ่าคนไปเยอะเลย พวกเขาพลาดนี่มันอะไรเนี่ย กูก็คือเดินเล่น ตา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 ฮัลโหล เอ้า นั่นพ่อเรา นั่นใคร พ่อ โอ้พระเจ้า คาสิ เออ ฮะ ฮะ Excuse me what the fuck เอ่อ ก็คือพ่อเราทำงานรับใช้ปีศาจ แล้วเราทำไม่ได้ตามที่ปีศาจต้องการก็คือโดนฆ่าตาย เพราะตอนแรกปูมาเหมือนกับว่าพ่อเราคือฆาตกรต่อเนื่องแต่เราพ่อเราทำไปเพราะว่ารับใช้ปีศาจ ไม่ได้จะว่านะแต่อารมณ์เหมือนคนนี้เป็นคนดึกเหมือนคนสร้างเกมเป็นคนที่แอนตี้ในศาสนาของซาตานมากแม่ <laughs> อ่ะ คือมีความแบบฆ่าคนเพื่อบูชาซาตานไอ้เหี้ย ความจริงถ้าศึกษาศาสนาซาตานจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องเลยนะ เอ้ยยำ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  ก็เป็นเกมที่ดีเป็นเกมที่ดีอ่ะ สั้นเลยกู <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย